สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาคัดเสื้อลูก เยอะมาก ยังไม่ครบ เนี่ยที่ใส่มันจะมี หมดเลยเนี่ย แค่นี้ ตอนนี้ก็ครบ เอาอยู่ แป๊บหนึ่ง แล้วเราจะมานับกันดู ใส่ไม่หมดเลย เนี่ย เสื้ออะไรนั่นเนี่ยลืมละนี่ก็ Happy Birthday วันเกิด เมื่อ ปีที่ผ่าน ปีนู้นปีแรกมั้ง ที่ว่าสีตก อันนี้ก็อุ๋งอิงค่ะ อุ๋งอิง รอบ1 ปี แล้วก็อุ๋งอิง 2 มกราเนี่ย จำไม่ได้ว่างานอะไร อุ๋งอิงค่ะ นี่ก็อุ๋งอิงค่ะเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ แม่ฮักอุ๋งอิงทำเมื่อปีที่ผ่านมา นี่ค่ะ อันนี้ก็อุ๋งอิง โอ้ยนี่เถ้าแก่น้อย ได้มา2ตัว แบ่งหนึ่งไปตัวหนึ่ง สวยนะเนี่ย ใส่ไหม ไม่ค่อยได้ใส่หรอกค่ะ เป็นคนอ้วน ใส่เสื้ออย่างนี้ ไม่สวย อุ๋งอิ๋งหมดเลยค่ะเนี่ยอุ๋งอิ๋งหมดเลย ใส่ไม่ได้ใส่บางตัวไม่ได้ใส่เลยอ่ะ ปักมาอย่างดีตัวหนึ่งหลายตังค์แค่เนี้ย ไปปักมาเนี่ย โอ้มีหายไปตัวหนึ่งไม่รู้ไปหายที่ไหนสีกรม โอ้ โอ้โห แต่ไม่รู้ว่าไปหายไหนไงก็เลยไม่รู้จะไปหาที่ไหน อันนี้ นี่ก็อุ๋งอิ๋ง น่าจะเป็นพ่อการชัยมั้งแจกตัวนี้ ก็เทียนนท์ค่ะของเทียนนท์ เนี่ยไม่ได้ใส่เลยนะคะเนี่ย ก็อุ๋งอิ๋งเนี่ย งานกฐิน เนี่ยเห็นไหมคะอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเนี่ย ก็ไม่ได้ใส่เลย ถ้าไม่ใช่เทศกาลเราก็จะไม่ใส่ เนี่ยแค่นี้นะคะ ไอ้ สำราญมีไหมเนาะ จะได้แบ่งให้สักตัวเนี่ยสวยมาก ไปปัดยังคาอยู่เลย หนาทั้งนั้นยังไงใช่ แค่เสื้อลูกก็ไม่ต้องไปซื้อแล้วเนี่ย ใช่ เต็มบ้านเลยค่ะ มาแจกเพื่อนด้วยเอามา เยอะแยะเลยค่ะ นี่เสื้อ งาน1 2 3 4 5 6 7 8 9น่าจะ10ตัว ตัวในทีนี้เราจะมาไล่รุ่นเลย อันนี้ รุ่นแรกเนาะอยู่ไหนเนาะรุ่นแรกอยู่ไหนเนาะ เขาไปไหน นี่รุ่นแรกค่ะ สีชมพูกับสีฟ้า สองตัว แล้วก็มา อาจจะได้ผิดนะ อันนี้ก็ ไม่ได้ใส่เลยค่ะ ไม่ได้สองตัว แล้วก็มา แล้วแต่ตัวนี้ อันนี้ก็ ใส่ คนเดียวทั้งสองตัวเลย แล้วก็ มาเจ็ดสี1 2 3 4 5 6 7ครบ7 สี7 วัน แล้วก็มาลายขอ อันนี้เสื้อวันเกิด อันนี้เสื้อหอบฝัน อะไรบ้าน น่าจะใช่ นี่ก็ไม่ได้ใส่ บ้านหอบฝันเนี่ย นี่ก็ไม่ได้ใส่ มีสองตัว สองตัว
เรียงหมดแรง
เฮ็ดใบขับขี่
ก็ลายขอ
นี่หยัง
คนกดดัน
อันนี้ก็มีหนึ่งตัว
วูบ ยืนอยู่ที่ไงแล้วคนเลือดกระจายเต็มเลยไหม
อะไรไม่รู้ หอบฝันมาหลังห้าง
เมื่อเนี่ย
ที่ระลึก
ผู้ใด
คนไปเฮ็ดใบขับขี่เลย
อ๋อ
กดดัน
มันกดดัน
ลายขอก็มีม่วงกับฟ้า
เออ อย่างมันบ่ผ่านแต่ทั้งๆที่มันก็ถ่ายรูปอยู่เด้
นี่ไม่ได้ใส่เลยค่ะ
พอถ่ายรูปเด้พอถ่ายรูปเสร็จยืนขึ้น
แล้วก็วันเกิด
มันหน้ามืด
ยืนเสร็จอะพอจะล้มปุ๊บขาชี้ฟ้า
Happy Birthday
เพราะว่ามันตายแล้วกู คิด กูจะไปเข้าไปปั๊มหัวใจดีป่ะกูจะเคยปั๊มหัวใจดีป่ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
สุดท้าย
อันนี้ก็สามตัว
มีคนส่ง
ม่วงน้ำเงินเหลือง
ปั๊มหัวใจข่อยก็ยืนอึ้งอยู่กูเฮ็ดจังไดดีกูเฮ็ดจังไดดี
แล้ว
เป็นหยัง
ก็
มันวูบ ขาชี้ฟ้าแค่นี้กับมือมันตกลง
อันนี้เพชรชาวดินสองตัว
อีกประมาณ2 นาทีมันฟื้นปุ๊บ
อันนี้คอวี 1
ลุกขึ้นมันจะกลับบ้านหัวก็แตกเลือดก็เต็มพื้นอยู่
2 3 4
เขาบอกพี่ใจเย็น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 มันเบื่อเพราะมันเบื่อมันจะกลับบ้านอย่างเดียว
4 สีสี่ตัวค่ะอันนี้ก็ไม่ได้ใส่เลย แบบ
ที่รอดตรงไหนมันเป็นที่คนโรงงานข่อยเลยมันบูบ
สีสี่ตัว
เลือดออกหลาย
คนโรงงานข่อยตายหมดเลยเด้
1 2
พวกที่บูบแบบนี้
อืม
3อันนี้ก็
บ่มีคนรอด
สามสี
แต่บักนี้เลือดมันออก แต่สุคนเลือดบ่ออก
อ๋อเลือดออกบ่เป็น
นี่อันนี้อันเก่าเลย
มีเลือดมันออก ลุกขึ้นมันก็
อันนี้ก็
ไปผู้เดียว
ตาตูบตาโป
3ตัวขาดสีเขียว
ตาโปเลยเด้โปเห็นเลยเด้
นะคะ นี่ของลูก
เลือดมันออกหลาย
โดยเฉพาะอย่างเดียวเลยนะคะ
ประมาณ2 นาทีมันสลบไป
อันนี้ เสื้อ
หัวใจข่อยสั่นเบิด
กฐินเสื้องานอีกต่างหาก
ข่อยอยากไปปั๊มหัวใจแล้วข่อยลืม
เนี่ย
กูจะปั๊มหน้าไหนดีวะเนาะเขาปั๊มไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มเลยข่อยก็งึกงัก
นี้เสื้อมังสโล เนี่ยค่ะ เยอะ
นี่ก็มาคือ
ไปจองคิว
และเดี๋ยวเราจะมานับกันว่า
วันที่ 22
ของลูกมีกี่ตัว
ปั๊มลายนิ้วมือ
ทั้งหมด
จองคิวเลย
วันที่22
อันนี้รุ่นแรก
บอกว่าพรุ่งนี้ไปฮอดไปเฮ็ดได้เลยบ่ต้องไปจองอิหยังตอนไป
อันนี้รุ่นแรก 2
เฮ็ดร่างกายตั้งแต่7:30เอ้ย8 โมงครึ่ง
มันก็หมด คือกัน
โอ้
8 โมงครึ่ง
หมดพร้อมกัน
อันนี้จะใส่อยู่บ่อย
ฮอด4 โมงฮะ
มันพร้อมกันกับตัว
เนี่ย
ๆอันนี้จะใส่อยู่บ่อยๆ
เขาเลยถามเจ้าก็
อันนี้จะใส่อยู่บ่อยๆ
โอ้ สักจังไดลองไปเสี่ยงว่าซั่น ไปก็ได้เลย9 3 โมงพอดีท่านว่าไปเทศร่างกาย
2 ใช่ไหม2 3 4 5
ลองจองมึงแล้วมาถามพนักงานจองเองวะ
6 6
มีมือว่างมืออื่นก็ว่าง
ตัว
วันที่ 22 ว่าง
6แล้วนะ
มืออื่นกับวันที่ 22 มื้อ 27ว่างเขาแล้ววันที่22
อันนี้ก็จะใส่อยู่ เดี๋ยวออกก่อน
อย่างนั้นนี่ก็กดเงินมา7,000มาได้มื้อนี้
อันนี้ใส่อยู่เรื่อยๆอันนี้ออก6 แล้วนะ
โบนัสจะออกเดือน 4พุ่นน่ะ โมโหอยู่เนี่ย
7 8
กดมา7,000ได้เลยมื้อนี้
9
ไปต่อภาษีพร้อมนะ
9
ภาษีก็พรบ5,000กว่าพุ่นไปต่อ
9
เพื่อไปเฮ็ดใบขับขี่ก่อนแล้วใบขับขี่ก่อนค่อย
10
ใบขับขี่ได้สิโอนรถอีกจ้างโอนได้บัดนี้
1
รถนุชอ่ะ
เอ็ดนั่นเนี่ย
1,300พุ่นน่ะ
7
จ้างอ่ะ จ้างเขาเฮ็ดอ่ะ
12 13 14 15 16
เอาว่ากูเครียด
17
ผูกคอตายซุมนี้กูสิบ่ล็อกประตูซั่นน่ะ
8 8
ผูกคอตายแม่นได้บ่ หลายเรื่องหลายแนวเว้ยแม่ง เครียดมันมาพร้อมกันพี่
9
เขาเครียดอีหลี
20 21
ของตัวซ้ำนั่น
ใบขับขี่ก็ทวง
22 22
ได้บ่ ใบขับขี่ก็ทวง
ผิดผิดผิด
พอได้กดเงินออกมา ก็สิไปต่อพรบพรบก็โทรมาทวง
22
ฆ่าตัวตายทิ้ง แม่นเลยว่าแต่มันรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ของเฮานั่นน่ะ
หมุน องห้ององห้องอยู่
24 25 26 27 28 29
เอาเก็บเก็บ
30 31 32
อ่ะ
อันน้อง
มันพ่อบ่ล่างนั่น
น้องมาโทรมาถาม
ดังดังดัง
โทรศัพท์ดังเขาย่ำเขาแจ้งเตือนมานะเอาของเฮาคือบ่ดัง
32นะ
ของเฮาดังบ่ว่าเฮาบ่ได้โทรไปเขาในเฟซบ่ เออบ่มีเฟซมันเลยบ่ดัง
32
เอาของเขาบ่มีเฟซมันบ่ดัง
33 34
มันมาของมันดังมันแจ้งเตือนเลยเด้
35
มันบ่ได้เล่นเฟซ
36 37
ปั้นใบเก่านี่ดอก
38
เอาของเขามันคือบ่ข้อความมันคือบ่
8 ได้เลย 39 เนี่ย 40 41
เดียวว่าหวาน
42
เอาบวก
43 44เนี่ย 44 ตัวเฉพาะเสื้อนี่ เอามาจะมีชุดเนี่ย ชุดหอบฝันนี่ขาดสีเขียวค่ะ ขาดสีเขียวตัวเดียว เนี่ยค่ะหลังนี้เฉพาะ เสื้ออุ๋งอิ๋ง โดย